สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนชาว Facebook นะจ๊ะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเห็นไหม เออ ไม่สบาย เสียงเปลี่ยนเปล่า จะมารีวิวครีมตอนกลางคืนค่ะเพื่อนๆ เราก็ใช้ทิชชู่เหมือนเดิม ซับเข้าไปที่หน้า เพราะว่าถ้าใช้ผ้าขนหนูมันจะทำให้เกิดสิวได้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเช็ดโทนเนอร์นะจ๊ะที่บอก เอาสำลีขึ้นมาเขย่าก่อนนะ นี่ อย่างนี้เลย เห็นไหม แล้วก็เช็ดย้อนขึ้น แบบนี้ เห็นไหม จะยังไม่หมดนะคราบครีมคราบอะไร เสร็จแล้วนะคะ นี่ครีมกลางคืนของน้ำตัวนี้นะคะ เป็นครีมไพลสดค่ะเพื่อนๆ นี่เนื้อครีมอย่างนี้ ทาแล้วหน้าเหลืองไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ โอเคไหม แต้มให้ทั่วห้าจุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ถู ให้ทั่ว ตัวนี้รักษาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ สิว บำรุงแค่ตอนกลางคืนอย่างเดียว อืม ทาแล้วหน้าก็จะเหลือง ออกแนวหน้าป่วยนะ อืม โอ้ นี่ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนทาครีมกลางคืนเห็นไหม อืม โอเค เสร็จแล้วเห็นไหม มีมือกล้องนะคะ นี่ นี่เราอยู่กับฝน บ๊ายบายเพื่อนๆยัง
บ๊ายบาย
ฝันดีนะคะ
ฝันดีนะคะเพื่อนๆ
บ๊ายบาย ฝันดีนะจ๊ะ ราตรีสวัสดิ์